โดน
ครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ
สวัสดีครับ
Kunapek Channel อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ในส่วนของการรีวิวเหยื่อที่ใช้ตกปลาพง
ครับผมบุฟเฟ่แล้วก็กระพง
นะครับ อ่า วัง
วังแล้วก็ปลาขังทั่วไป
อ่ากระพงวังอ่าโอเค วันนี้เราจะมาพูดกันในส่วนของเหยื่อตัวไหนครับพี่น็อต
float floating
floating อ่า floating เป็นตัวไหนเอ่ย
นี่ครับ ผมชอบใช้นี่เก้าเซน
อ่า float เหยื่อ float ลักษณะของเหยื่อ float นี่คือเป็นยังไงครับพี่น็อต
อ่าลอยผิวน้ำ
อ่าฮะ
กอแล้วลง
ก่อแล้วสายลง
ใช่กอแล้วแล้วลงแล้วจะดำลงไปข้างล่างจะจะดำ
อ่าสายลง
แล้วแต่แบรนด์หนึ่งเมตรสองเมตร
อ่า ก็คือแล้วแล้วแต่ระยะเขาก็จะมีบอกที่ข้างกล่องว่า
แล้วแต่ อ่า ใช่
อ่า ลิ้นอาจจะเป็นลิ้นสั้นหน่อยก็ดำลึกดำ
อ่าเลนยาวก็จะดำลึกหน่อยประมาณนั้นเว้ย
อ่า โอเค
แต่ที่ผมใช้ประจำชอบใช้ในงานบุฟเฟ่
ครับผม
ช่วงหลังน้ำเดือดก็คือเจ้านี่
หลังจากที่ปลาเช้าสิ้นสุดลง
ใช่ครับชั่วโมงน้ำเดือดหมดเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ผมจะใช้เจ้านี่ชอบมาก
อืม
เคาะ สอง เคาะสามเคาะสองเคาะสามแล้วแต่ มันจะมาลักษณะอย่างนี้ผมจะตีไปผมจะตกแปะใช่ไหมครับ
ครับ
กอให้มันลงแล้วผมจะหยุด
อ่า
ผมจะเคาะมาเลยหนึ่งสอง จะลอยขึ้นหนึ่งสองจะลอยขึ้นหนึ่งสองสามมันจะลอยขึ้น
อ่า
ถ้ายิ่งกดลงไปเรื่อยๆเร็วๆก็ยิ่งลงลงลงไปเรื่อยๆ
อ่าก็จะลงลงลึกไปเรื่อย
ก็จะอ่าถ้าเราถ้าเราหยุดรอแป๊บเดียวมันก็จะลอยนิดเดียวแล้วก็ไป
ๆอืม
แล้วก็จะมาอยู่อย่างนี้แต่ถ้าหยุดรอนานจะลอยเราต้องดูในระยะวันนั้นว่าปลามันอยู่ระยะไหนพี่
อืม
ต้องต้องดูว่าปลาบ่อเนี้ยมันอยู่ระยะขนาดนี้ประมาณนี้ประมาณนี้มันกินอยู่ในระยะขนาดนี้เราต้องกดให้เจอหาให้เจอ
ครับ ครับ
ว่าต้องเคาะยังไงเคาะหนึ่งเคาะสองเคาะสามแล้วแต่มันไม่ตายตัว
ก็คือต้องไล่ไล่ไปเรื่อยๆจังหวะเคาะ
ต้องไล่ก่อนพี่แต่ส่วนมากหลังปลาเช้าเนี่ย
จังหวะเคาะ อ่า
เคาะสองแล้วหยุดเคาะสองแล้วหยุดส่วนมากจะเจอเลย เพราะว่ามันยังไม่ลงมันยังไม่ลงพื้น
อืม ยังไม่ลงล่าง ยังไม่ลงล่าง
มัน มันยังไม่ตื่นแต่แค่มันไม่กินปลายางมันตื่นแต่ไม่กินปลายางเฉยๆ
อ่า เริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้
เริ่มรู้เริ่มเริ่มแยกเริ่มแยกแล้ว
เริ่มรู้ว่า เฮ้ย ยางยางนี่จัดไปเจ็บปาก
นี่ เรา ไม่ใช่มากอมาพิวๆไม่ใช่ปัญญางนี่เรามาจึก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 
คือดูในใน
แล้วใช้เสียงด้วย
ดูในรีวิวเหยื่อต่างประเทศนะ กอแบบปุ๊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 บมา
อ่า
กินไหม
นะ กินนะพี่แต่น้อยมาก
ก็คืออาจจะกิน
แต่น้อยเปอร์เซ็นต์กินนี่น้อยมาก
ใช่ แต่ในกรณีตกบุฟเฟ่
แปะ ก่อให้ลงแล้วหยุด
อ่าอย่างนี้
เคาะเลย
สร้างความสนใจให้กับ
อ่าเรียกร้องความสนใจให้ปลา
ปลามากกว่า มากกว่า
มันจะฉกไปฉกมาเงี้ยครับ
อ่า ก็คือเสียงนี่ก็คือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงด้วยเรียกด้วยเรียกด้วยแล้วก็ ผมจะใช้อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวเล็ก
อันนี้คือ float เหมือนกัน
โฟร์ครับโฟร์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 
อ๋อ
เป็นตัวเล็กครับ เสียงเหมือนกัน
อ๋อมีลูกปืนข้างในเหมือนกันอ่าฮะอ่าฮะ
ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกันสมิธเหมือนกัน เคาะเหมือนกันแต่ผมจะเคาะช้า ค่อยๆเขี่ยมาจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก มันก็จะนิ่งแล้วค่อยลอยขึ้นช้าๆจึ๊กจึ๊ก
อืม อันนี้คือในกรณีที่ปลามันอืดและอืดหนักๆแล้วอ่า
ใช่ครับ ใช่ ผมก็ชอบใช้ตัวนี้อีก เมื่อล่าสุดผมขายไปตัวแล้วครับ ปลารับประทานเหมือนเดิม
ก็คืออย่างที่บอกว่าเหยื่อเล็กสายหน้าชุดสายก็ต้องเล็กตาม
ต้องเล็กใช่พี่
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสูญเสียสูง
มันก็ ใช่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 
แต่เพื่อเพื่อแลกกับปลานะมันบางทีก็ต้องแลกกันนิดนึง
ก็ ใช่ครับแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็น crankbait crankbait ก็เป็นเหยื่อ float นะพี่เป็นเอสตระกูล เอส อาร์ เหมือนกันมันเป็นตระกูลเหยื่อ float เหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่ผิวน้ำ
ครับ
กอแล้วลงเหมือนกัน ตุ๊ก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 ใช้ในเอ่อบ่อตกเล่นกับปลาช่อนชอบมากแต่บุฟเฟ่อะยังน้อยครับที่จะกัด
อืม อืม อืม
เพราะว่าบุฟเฟ่
คือด้วยความที่ action มันมันรุนแรง
อ่ามัน ปักสาย
อ่ามันรุนแรง
มีเสียงแต่ปลาช่อนเนี่ยชอบมากเลยกิฟฟอนเนี่ยกอ
ก็คือ อืม
ดึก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  เป็นเหยื่อ float เหมือนกัน
อ่าฮะ
กอแล้วลง
สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยว่างั้น
เคาะเคาะก็ได้นะฮะใช้ได้
อ่า
เคาะหนึ่งเคาะสองเคาะหนึ่งเคาะสองมันจะมาตุ๊กดิ๊ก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 อย่างเงี้ย
อืมก็มีก็มีโอกาสที่จะโดนได้เหมือนกัน
ครับแต่แต่บุฟเฟ่น้อยครับน้อยครั้งที่จะโดนส่วนมากผมใช้บ่อตกเล่นกับตกปลาช่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
น้ำตื้นๆเนี่ยผมชอบเลยมันกอหยุดค่อยๆลอยกอหยุดค่อยๆลอยปลาช่อนมีตัวเอาเลย
ก็คือเท่ากับว่าเหยื่อ float เนี่ย ในการตกปลากระพงบุฟเฟ่เนี่ยเราก็จะใช้หลังจากที่เราใช้ปลายางไปแล้ว
อ่ะชั่วโมงน้ำเดือด
popper ไปแล้ว
ใช่ครับ popper ยังใช้ตอนเย็นพี่ส่วนมาก
อ่าใช้เอาไว้เรียกเย็น
บุ๊บใช่ช่วงเย็น
เรียกเย็นดีกว่าแต่คือเช้าเนี่ยเขาจะเป็นปลายางไปก่อน
ใช่ครับปลายางตอนน้ำเดือด
แล้วก็ แล้วก็ไล่ต่อด้วย float
ใช่ครับ float
อ่าด้วย float
float เดี๋ยวจะ คลิปหน้าจะมีอีกอย่างหนึ่งอีกมี sink อีกมี suspend อีก
เป็น อ่าโอเคทางนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณพี่น็อตด้วยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันว่า
ครับผม
suspend เหยื่อกลางน้ำกับ sinking เหยื่อหน้าดินเป็นยังไง
ครับ ซิงค์ ใช่ครับที่พื้นโอเคครับ
นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ Kunapek Channel ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ